นะครับ ฉะนั้นในนี้เป็นการประมูลภาพเพื่อที่จะมอบรายได้ให้กับมูลนิธิต้นบุญวิสาขานะครับเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ
ได้เลยได้เลยแชร์ครับบอส ผู้ใดสิแชร์ครับ กดหนึ่งมาเลยครับ
ครับปรบมือเป็นเกียรติกับท่านอาจารย์อรพัฒน์นะครับ
ที่ YouTube ช่องสาวน้อยแวงครับ
ดูได้สองช่องนะครับ
ตอนนี้ สดๆนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ
ชมเยอะมาก
ขออนุญาตในที่ประชุมแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะ
30,000 กว่าคนครับ
ดำเนินการประมูลนะครับ เอาง่ายๆนะครับใครต้องการประมูล
30,000 กว่าคนชมสดๆนะครับ
สตาร์ทตั้งแต่
โอ้
บอสมา
1,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอา 1,000 บาทแรกนะครับ ใครต้องการ 1,000 บาทแรก
ขอบคุณครับ
ยกมือขึ้นเอา 1,000 บาทแรกนะครับ มาแล้วนะครับ
พี่งงไหมว่าผมจะทำอะไรกับโทรศัพท์เนี่ยซื้อถือสองเครื่องเลยครับ
เอาต่อไป มีใคร
อะไรนะ
เอา 10,000 นะครับ 10,000 นะครับของท่าน
อย่าลืมนะครับกำลังใจคนละหนึ่งแช่เลยครับ
รองศาสตราจารย์ดร.อนันต์
วันนี้นะ
กดหนึ่ง
ชัย
ครับซอก็สวย
มากครับมืออื่นครับ
นะครับ
นี่นะ
บ่
แจ็
ครับวันนี้
ต้องรับบ่ต้องนอนน้ำกัน
คกี้ บายแจ็
10,000
มันขวาง
คกี้
บาทนะครับ
กระดำ ทาฮอด
นี่นะครับ
10,000 บาท
เมคอัพลำเพลินด้วย
2 ล้านวิวครับ
ลำเพลินหน่อยลำเพลินยิ้มหน่อย
แดจังกึมเลย
ผมสิมอบทอง
เดี๋ยว
10,000 บาท
ให้องอิงนะครับ
2มีไหมครับ
ทาลิปไหม
มีใครจะ
ถ้าถึง2ล้านวิวใน1 วันนะครับ
สู้อีกไหมครับ เพื่อที่จะนำเงินรายได้
คนชม 30,000 เลยเนี่ย
ป๊
พี่
มอบให้กับ
า
มูลนิธิต้นบุญวิสาขานะครับ เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ใน
ถ้าฮอด2ล้านวิวใน1 วันครับ
สังคมนะครับ
เดี๋ยวพี่มาลูก
ตอนนี้เอาเชิญครับเท่าไหร่ครับ
อุ๋งอิงกับลำเพิ่นครับ นี่
เดี๋ยว
15,000 บาทนะครับ มาแล้วครับ
อุ๋งอิงกับลำเพลินก็จะได้ทองนะคร
15,000 บาทนะครับ ตัอนนี้ถ้าหลัก
บ
เย่ขอบคุณค่ะ
หมื่นยังหมื่นอยู่นะครับ
ลำเพลินขอบคุณป้าป๋าป้าป๋าจะซื้อทองให้
วันก่อนนางบอกขอบคุณมากค่ะหนูชอบทองค่ะนะวันนั้น
เราต้องการที่จะรวบรัดกระชับนะครับ
แม่งงเลยอ่ะ
ฉะนั้นใครที่จะกระโดดจาก 10,000 เป็น
เหมือนวันนั้นเพื่อนพูดอะไรป๊าป๊าจะให้ทอง
50,000 หรือ 100,000 ก็เชิญเลยครับ
อยากได้ทอง
อ๋อ 50,000 นะครับ มาแล้วนะครับจากท่าน
เอามา
เราจะพาไปดูน้องอุ๋ง
รองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ชัยรัตนกุลนะครับ 50,000 นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้
มีใครสู้ต่อไหมครับ 51,000 นะครับ
เดลิมิลเลอร์นะครับ หอบรางวัลดีๆ
52,000 นะครับ ซึ่งเงินรายได้นี้ไปมอบให้กับกิจกรรมของ
มีแต่คนชมวันนี้บอสกับซอสวยมาก
ขอบคุณครับ
มูลที่
ชุดจีรา
ออส
กีฬาโต๊ะจีนนะฮะ
เอาท่านประธานมาแล้วนะครับท่านเจ้าพระกินัย
จีราตัวจีนไหมนะ
ยินดีกับน้องอีกใช่วันนี้มีนะครับวันนี้มีบอสมีซอแล้วก็มีอุ๋งอิง
นะครับเท่าไหร่ครับ จะได้รับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
หนูมานี่ลูก
ครับ
อิง น้องมาแล้ว โทรศัพท์อยู่นี่
ครับ
นี่อาทักทาย
สวัสดีค่ะ
นี่น้องมาแล้วน้องมาแล้วนะคะ
สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะพี่
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
เก็บไว้ก่อน
ครับณบนเวทีแห่งนี้นะครับท่านก็จะได้เห็น
เมื่อกี้ไม่ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมขึ้นไปร้องบนเวที
ตื่นเต้นค่ะ
พระพุทธรูปสมเด็จมหา
เสียงยังไม่มาเลย
ราชทรงพุทธนะครับซึ่ง
ได้ได้
มีพระนามย่อภปรและสองกนะครับ ซึ่งได้อัญเชิญมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่แขกผู้มีเกียรติที่เข้ารับรางวัล
หนึ่งสอง
ในครั้งนี้จากพิพิธภัณฑ์
ครับ
โดยธนาคารทหาร
รู้จักกันเปล่าเอียน
ไทยธนชาตินะครับครับขอบพระคุณมากนะครับที่ได้รับ
เดินไหม
นะคะขออนุญาตนะ
เกียรติจากตรงนี้นะครับ ครับ
คะ
ลำดับต่อไปนะครับ
ไปไปนั่งเอาน้องไปนั่ง
ก็อย่างที่ทราบนะครับคิวแรกนี้ก็เป็นของ
เดี๋ยวไปคุยกับน้อง
การถวายรางวัลให้กับ พระเดชพระคุณพระคุณเจ้านะครับกราบเรียนเชิญท่าน
หนูนั่งกับใคร
รองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ชัยรัตนกุลอดีตผู้ก่อตั้งสโมสรโรตารี่กรุงเทพนะครับ
เดี๋ยวน้อง
และก็ปัจจุบันท่านก็เป็น
อ่ะ หนูยืนเอาโทรศัพท์หนูมาเดี๋ยวพี่ถ่าย
นักวิชาการอิสระนะครับ
อันนี้มาไลฟ์เพจวง
ได้ให้เกียรติมา ถวายรางวัลให้กับ พระเดชพระคุณเจ้านะครับ
โอเคอ่ะหนูถือแล้วก็หนูหันไปทาง โอเคเอาของวาง โอเคหนึ่งสองเห็นนะ เห็นนะครับหนึ่งสอง อืม ถ่ายนะเดี๋ยวหนูไปปรับแสงก่อนนะอีกหนึ่งสอง โอเคโอ้คนรอดูคุยกับหนูอันนี้เพจวงทางนู้นนะ
คุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
อ้าวมีน้องมา โอเค
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดี4,000 คนนะคะ
เมื่อกี้เข้ามาไม่ทันไม่ได้ ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างครับ
อืม
พระอาจารย์ให้
ครับช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการถวายรางวัล ให้กับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้า ที่จะมากันทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น
วันนี้เรามีเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับสระบุรีนะครับคืนนี้
ทางภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้ และภาคอีสานนะครับกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ชัยรัตนกุลนะครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ซึ่งท่านก็เป็นอดีตผู้
รางวัลแรกในชีวิตนี่
ก่อตั้งสโมสรโรตารี่กรุงเทพนะครับและปัจจุบันท่านก็เป็นนักวิชาการอิสระนะครับ
เดี๋ยวก็จะมีอีกมาเรื่อยๆ ครับยินดีด้วยครับนี่มีคนตะโกนถามหาน้อง
สำหรับขึ้นมอบรางวัลนะครับอันนี้แค่แตะเพื่อถ่ายรูปนะครับฉะนั้นตัวรางวัลท่านลงมารับข้างล่างนะครับ ในขณะที่รับรางวัลนั้นให้กรุณามองกล้อง นะครับมองกล้องกลางนะครับ
ครับ5,000 แล้วครับ
เพื่อที่จะได้สวยงามนะครับ
เมื่อกี้เสียงแบบมันร้องไห้ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ร้องค่ะเสียงมันเพี้ยนแบบ เสียงมันไม่มีเสียงแต่ว่า ตั้งแต่ไปเล่น หมอชิต <laughs> เพิ่งรักษาเสียงเพิ่งมา
ยินดีด้วยครับ ใช่
กราบนมัสการพระครูสุทธิเขมคุณ วัดแสงทองธราวาสค่ะ
ครับแตะแล้วก็มองตรงกล้องกลางเลยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดินลงทางซ้ายมือของเวทีเลยนะครับ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
พระมหาระนองเอี่ยมสันเทีย เจ้าอาวาสวัดท่าอิฐค่ะ
มองกล้องกลางนะครับ แค่แตะแล้วก็หันหน้าไปตรง ช่างภาพนะครับ
วันนี้น้องสวยมากใส่
ท่าน ไม่ต้องไปขยับอะไรนะครับ
ชุดใครนะคูบี้เหรอ
พระแก้วมณีตปะสีโล
ไม่ค่ะ
วัดวังยาวค่ะ
ชุด FC มันต่างหาก
โอ้สวยจัง เต็มรถตู้แล้วมั้งนี่
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
หนูมาใครมาในรถตู้อะ
พระกฤษดานันทยา
ค่ะ
มากับใครบ้าง
ค่ะ
มากับพ่อกับแม่แล้วก็ผู้ติดตามช่างแต่งหน้า
อืม แม่นมแม่ติ๋มแม่ติ๋มนั่งดีใจอยู่ข้างหน้าเลย นั่งเฝ้ารอ
เรียบร้อยแล้วครับ
พระครูปทุมสราพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดป่าวังบัวบานจังหวัดหนองคายค่ะ
รอบอสนะครับบอส วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะครับฉลอง2 ล้าน sub ของ YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
พระสมบูรณ์บุญญเขต วัดฉัตรทัศ
ยินดีด้วยกับพ่อแม่ลูกโอ
เรียนเชิญคุณขวัญใจรักวิเศษพงศ์ค่ะ
้สุดยอดเลยครับ ปา
รางวัลแรกของลูกสาว
ด
ให้ลูกไปน้ำใน
เรียนเชิญคุณวชิระเจริญสาครค่ะ
โอเค นี่คือ พระพิฆเนศ ข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็นอะไรดูหน่อย
เรียนเชิญคุณ
ข้างหลังไม่ดูข้างหลังหน่อย
พล วงชัย
ไหนดูข้างหลังขององค์หญิง
เลขค่ะ
อ๋อ D2-10
ที่ไปตีเป็นเลข
เมืองเอาครับ
จะไปตีเป็นเลขอะ
งวดสิมา
อันนี้คืออะไรไม่ใช่2 วัน 10 ล้านวิวไง
ทำไมมาบอกช่องหนึ่ง10 ล้านนี่
ครับ
FC จ้า
สวัสดีครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ สาธุเฮงๆรวยๆปังน้องจะต้องมีคนร้องไห้อีกไม่ต้องห่วง
ครับ
ดูซุ้มือเดี๋ยวให้พรซุ้มือ
พระขอบคุณพระอาจารย์อะไรพระอาจารย์
แต่ไม่กล้าคอมเมนต์แต่ไม่กล้าคอมเมนต์
จากที่ไหนครับนี่
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
เออน้ำเพชรเขาอยู่นั่นอยู่แล้วไง
ครับ
น้ำเพชรสตูดิโออ่ะเขาอยู่นั่นอยู่แล้ว
อ๋อครับ
จ้า
ครับ
ให้พรน้องทุกวัน
ยินดีด้วยครับพระอาจารย์ครับครับสาธุ
จ้าจ้า สาธุ อย่างเงี้ยมาเอาก่อนนี่ดีเดี๋ยวรางวัลหมด
ครับ
มันเคยมีประวัติ
ศาสตราจารย์ดร.
ครับ
สรนันท์รอรัตวัฒน์ค่ะ
ดีใจปลาบปลื้มปิติยินดีมากเลยโอ้ย
เรียนเชิญดร.ชยานันท์ยาวารีค่ะ
อยู่ไกลบ่พองาน
ไม่ไกลลูก100 กิโล
เรียนเชิญพันตรีขวัญชัยแผนสองค่ะ
ชั่วโมงเดียวสระบุรี
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวให้หนูขึ้นตอนขี่สลิงขึ้นเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไปจอดลง
เรียนเชิญคุณผ่องศรีเอี่ยมโสธินางเอกละครวิทยุคณะ212ค่ะ เรียนเชิญคุณประกรณ์ภูผา
ครับ
พาหนูไปถ่ายรูปกับพี่ต้นน้ำในเด้อ
รีสอร์ท
อยู่ไหนลูก
พี่ต้นน้ำที่ร้องเพลงอยู่ก่อน ให้กลับมาเป็นคือเก่าหยังนะแล้วก็พี่น้ำอ้อยสมใจรักน่ะ
อยู่ตรงไหน อืม
ลามาพ้อ
พนมรุ้ง
พนมรุ้งเรคคอร์ดนี่
พันธมิตรเลย
เรียนเชิญคุณวีรพลยิ้มศรีโสภณค่ะ
ถ้าในห้าง cover เพลง ผมร้องเพลงแกได้ก่อนแกเอง จบแบบประเทศเนี่ย เพลงสิไปมืออื่นตอนต้นฉบับยังสิจำไว้ให้ได้อยู่
อาจารย์จะแวะไหมสระบุรีนะ
เออ
กรรมการผู้จัดการบริษัท TSK กรุ๊ปจำกัด
คนมาเต็มเลยอ่ะ คนมาเต็มบิ๊กแล้วนะตอนนี้เต็มแล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้เต็มแล้ว
มา
FC มารอเยอะแล้ว
เต็มแล้วตอนนี้
ไม่ธรรมดา
ไปไหม
องค์หญิง FC มารอ
เชิญคุณ
ไปไหมเนี่ย
ลูกเยอะแล้วลูก
เกษมบัวไขค่ะ
ไปที่งาน
สถานไหน
สำหรับผู้ที่ประสงค์จะจองภาพถ่ายนะครับ
งานอีกเนี่ย
วันนี้เจ้าหน้าที่ยังอำนวยความสะดวกจอง
แปดตรงไหน
ไป
ภาพถ่ายอยู่นะครับที่เลย
เรียนเชิญคุณกุหลาบชูโกค่ะ
ท่านจะได้ภาพถ่ายที่สวยงามนะครับ
เรียนเชิญคุณอุรมาแสงมณีค่ะ
ใคร
ดาราเทียบเลยที่แบบดารารุ่นเก่าๆที่มารับรางวัล
เรียนเชิญคุณพิทยามาค่ะ
อืม ครับ เห็นภาพนี้เราดีใจพี่น้องโอ้ยปลาบปลื้มครับ
เรียนเชิญคุณธนชพรบัวแสงค่ะ
ปลาบปลื้มมาก
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหม ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหม
เรียนเชิญคุณรัตนโยธินพิมพ์ใจ
ครับครับ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปรวมก่อน
เรียนเชิญคุณสิทธานาแพงค่ะ
ฝากกำลังขอกำลังใจพี่น้องครับมื้ออื่นแล้วครับ3 โมงเช้า ครับ วันที่27 3 โมงเช้านะพี่น้องจบแบบบทที่ขอกำลังใจคนละแชร์ละแชร์ครับ
คุณสมภพราชทองเนตร